นอกจากความน่าสนใจของกระบะสมรรถนะสูง All New Ford Ranger Raptor ที่จะมีการเปิดตัวครั้งแรกในโลก ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ Ford ยังคงเติมกระแสให้ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ กับโมเดลใหม่ที่ใช้พื้นฐานเดียวกัน All New Ford Everest หลังจากเผยทีเซอร์และนำรถวิ่งทดสอบกันได้พักใหญ่ ล่าสุดมีการเผยวิดีโอทีเซอร์ชุดใหม่ ทำให้เห็นงานดีไซน์บางส่วนของตัวรถ พร้อมเผยกำหนดการเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ All New Ford Everest นับว่าเป็น เอส ยู วี พื้นฐานจากกระบะ ที่ชาวไทยจับตามองไม่น้อยเช่นกันนะครับ ว่าโมเดลนี้จะมีอะไรใหม่บ้าง จากภาพทีเซอร์ล่าสุดนั้น เผยเส้นสายโคมไฟหน้าใหม่ และกระจังหน้าที่เป็นทรงเดียวกับปิกอัพ All New Ranger ซึ่งอาจมีความต่างในเรื่องรายละเอียดการออกแบบเล็กน้อย กันชนหน้าพยายามออกแบบให้ต่างไปจากกระบะ Ranger ล้ออลลอยปัดเงาขนาดใหญ่ เพิ่มความหรูให้กับตัวรถได้อย่างชัดเจน และมีหลังคาแบบ panoramic sunroof ซึ่งนอกจากจะเน้นความหรูหราที่เพิ่มมากขึ้น แต่ยังไม่ทิ้งการลุยในทุกสภาพถนนที่ Ford ตั้งใจสื่อสารให้เห็นในวิดีโอนี้ ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้มากนัก แต่คาดว่าจะอ้างอิงมาจากกระบะ Ford Ranger โฉมใหม่ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบเดี่ยวและไบเทอร์โบ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก คาดว่าติดตั้งใน เอส ยู วี คันนี้ด้วยเช่นกัน แต่อาจทำตลาดในบางประเทศ เหมือนกับ All New Ford Ranger ที่ไม่ได้ติดตั้งดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ทุกตลาด การเปิดตัวครั้งแรกพร้อมกันทั่วโลก วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ ส่วนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทย จะอยู่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ พร้อมต่อกรคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Isuzu Mu X Mitsubishi Pajero Sport และ Nissan Terra